ธรรมชาติภายนอก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก แดดออกเราก็ร้อน ฝนตกก็สบายขึ้นมาหน่อย ถ้าฝนตกมากๆก็เริ่มไม่สะดวก เฉอะแฉะ ถ้าอยู่ในเมืองก็รถติด การเดินทางก็ไม่สะดวก ก็เหมือนกับสิ่งกระทบภายในจิตใจคน ใจคนเรามีสิ่งกระทบตลอด เกิดความพอใจ ไม่พอใจ เกิดความสุขบ้าง เกิดความทุกข์บ้าง สลับไปสลับมา ใจคนไม่ได้เป็นกลาง กระโดดไปฝั่งยินดี ฝั่งยินร้าย ถ้าเราหลงเพลิดเพลินสิ่งใด เมื่อสิ่งที่เรามีความสุขกับสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลง เราก็เกิดเป็นความยินร้ายขึ้นมา มีความเพลิดเพลิน มีความยินดี สิ่งนั้นไม่ได้อยู่ตลอดไป ก็เลยเกิดเป็นความยินร้ายขึ้นมา เดี๋ยวมีความสุข เมื่อความสุขเปลี่ยนแปลงไป ความสุขหายไปก็เป็นความทุกข์ขึ้นมา อยากให้สุขอยู่ต่อไปก็เป็นความทุกข์อีก ความทุกข์ปรากฏ ขณะหนึ่งแล้วความทุกข์ก็ดับไป รู้สึกสบายขึ้นมา สลับไปสลับมาตลอด ใจคน ไม่เป็นกลางพอ เมื่อเกิดสิ่งกระทบเราก็เลยไหลไป ยินดียินร้ายเกิดความวุ่นวาย เกิดความเดือดร้อน ตลอดเวลา คนที่มีสติ มีสมาธิ สมาธิคือจิตตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นจิตที่เป็นกลาง กลางแบบสมาธิก็เรากลางชั่วคราว มีความตั้งมั่นขึ้นมา จิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ ไม่แกว่ง คนเหล่านี้จิตก็พอร่มเย็น เพราะจิตไม่ไหลไปตามอารมณ์ สมาธิ แม้ไม่ใช่เป็นการดับ ไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลส แต่ขณะนั้น นะกิเลสหยุดทำงานชั่วคราว เราตั้งมั่นขึ้นมา ไม่ไหลไปตามความปรุงแต่ง ไหลไปตามกิเลสที่ปรุงแต่งขึ้นมา ก็เกิดความร่มเย็นขึ้นมาขณะหนึ่ง เพราะฉะนั้น เรา ต้องควรฝึกหัด ปฏิบัติจิตตภาวนาให้ใจเราเกิดความร่มเย็น จิตเกิดความตั้งมั่นเป็นกลางขึ้นมาได้ ถึงจะเดินปัญญาขั้นต่อไป เป็นปัญญาขั้นเห็นความเป็นจริง ของรูปนามกายใจตัวเอง เห็นไตรลักษณ์ด้วยจิตตัวเองแล้วเกิดการปล่อยวางได้จริง ขณะแรกๆก็เป็นแค่ระดับสติ เราต้องเพียรรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของเรา มีสิ่งกระทบเข้ามาต้องตั้งสติตลอด ดูใจเราแกว่งแบบไหน เกิดความยินดี เกิดความยินร้าย เกิดความปรุงแต่งในลักษณะใดเราต้องรู้เท่าทัน ไม่ฉะนั้นแล้วก็ไหลไปตามความปรุงแต่งนั้น เป็นอารมณ์ขึ้นมา เกิดความวุ่นวาย เกิดความเดือดร้อน เกิดความยินดียินร้าย สิ่งที่เรายินดีโดยคนโดยปกติ ต้องมีกรรมการกระทำต่อไป มีสิ่งกระทบแล้วเกิดความยินดียินร้าย เมื่อเราเกิดความยินดีพึงพอใจเพลิดเพลิน เราก็ต้องทำสิ่งสิ่งหนึ่งเรียกว่าทำกรรมสิ่งหนึ่ง เพื่อรักษาสิ่งนั้นให้มันอยู่กับเรานานๆ ถ้าเรารักษาได้เราก็มีความสุข ถ้ารักษาไม่ได้เราก็เกิดความทุกข์ สิ่งที่มากระทบใจเราก็เช่นเดียวกัน เกิดความยินร้าย เกิดความไม่พึงพอใจ เราก็ต้องทำกรรมอย่างหนึ่ง เพื่อทำให้สิ่งนั้นมันหายไป ให้เป็นสิ่งที่เราพึงพอใจขึ้นมา สิ่งที่ไม่พึงพอใจ สิ่งที่เราไม่ชอบให้มันหายไป เกิดการกระทำขึ้นมาทำผิดบ้างถูกบ้าง เป็นการสัมผัส มีสิ่งกระทบแล้วเกิดกรรมการกระทำก่อภพก่อชาติต่อไป เราต้องตั้งหลักต้องมีสติ รู้ว่าสิ่งกระทบแล้วกลับมาดูใจตัวเอง ว่าปรุงแต่งลักษณะใด ปรุงแต่งเป็นเพื่อความโลภความโกรธความหลง มานะทิฏฐิยึดถือตัวถือตนยึดความเห็นของตัวตน เป็นความกำหนัดและใคร่ยินดี เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ทำใจตัวเองให้เดือดร้อน ต่างๆเหล่านี้หรือไม่ ต้องคอยดูตลอดเวลา ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นการกิเลสปรากฏขึ้นมาต้องรีบปล่อยวาง อย่าไปทำตามต่อ มิฉะนั้นแล้วการพูดการทำก็เป็นการทำด้วยกิเลสนำหน้า ความคิดปรุงแต่งของเรา เรายังมีกิเลสในใจปรุงแต่งมาก็ปรุงแต่งด้วยกิเลส บางทีก็มีธรรมะผสมบ้าง นะแต่ถ้ากิเลสค้นมากปรุงแต่งแต่ละคราวกิเลสนำหน้าเยอะ เราต้องคอยกลับมาดูตัวเองตลอดด้วยความมีสติ เมื่อเข้าใจแล้วปล่อยวางก็จิตก็เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาระดับหนึ่งขณะหนึ่งแล้วก็ดับไปเพราะสตินี้เป็นแค่ขณะเดียว ไม่ได้ตั้งมั่นมากหากคนที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ เราเลยต้องมีการเจริญกรรมฐาน อย่างต่อเนื่อง ทำให้จิตสตินี้เกิดความแก่กล้าขึ้นมาสติเกิดรู้ขณะหนึ่งแล้วดับไปไม่ได้ต่อเนื่องเดี๋ยวก็เกิดขึ้นมาใหม่ บางครั้งก็รู้เท่าทันบางครั้งก็รู้ไม่เท่าทันถ้าเรามีกรรมฐานฝึกหัดจิตให้สติมีความแก่กล้ามากขึ้นสตินี้ก็อยู่ยาวนานมากขึ้นจนเกิดเป็นความตั้งมั่นของจิตเรียกว่าสมาธิ สมาธิจิตตั้งมั่นจิตที่เป็นสมาธิเป็นจิตที่มีสติความระลึกไม่เผลอมีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เราฝึกหัดกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรารู้สึกสบายต้องทำบ่อยๆ ให้มีกรรมฐานอยู่กับใจตลอด เราจะปล่อยรู้เฉยๆคนโดยทั่วไปรู้ไม่ค่อยเท่าทันหรอก เพราะว่าสติเรายังอ่อนมากสังขารปรุงแต่งทั้งวันรับอารมณ์ทั้งวันปรุงแต่งทั้งวันเรารู้ไม่เท่าทันถ้าเรามีกรรมฐานประจำใจให้เป็นจุดสังเกตคนที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าจะระลึกคำว่าพุทโธก็ได้ พุทโธคือท่องพุทโธอยู่ในใจเรา ระลึกพุทโธ พุทโธพุทโธถ้ามีความคิดเราก็ทิ้งความคิดกลับมาคำบริกรรมนี้คำว่าพุทโธ ระลึกตรงไหนก็ได้ท่ามกลางอกเฉพาะหน้าเราก็ได้ หรือเราจะดูลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ตรงไหนก็ได้ปลายจมูกก็ได้ท่ามกลางอกก็ได้ หรือตรงท้องก็ได้ลองดูตรงตำแหน่งไหนที่เราทำแล้วเรารู้สึกสบายไม่อึดอัดเราก็รู้สึกที่ตรงนั้นทำบ่อยๆให้มีหลักหนึ่งเป็นหลัก หรือการทำการงานเราก็มีสติกับการงานของเรา จะคิดเลขทำบัญชีทำรายงานก็มีสติกับการงานอันนั้น หากจิตขณะใดที่ไม่ต้องใช้สมองเรากลับมารู้ตัวเองบ่อยๆรู้การเคลื่อนไหวของตัวเองก็ได้ตอนนี้เรากำลังทำท่าใดนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่ง ยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินรับประทานอาหารก็รู้ว่าขณะนี้กำลังตักข้าวนะกำลังเคี้ยวนะหยิบแก้วน้ำดื่มรู้ปัจจุบันไปทำงานบ้านก็รู้ไปล้างจานก็รู้กวาดบ้านก็รู้ตอนนี้กำลังกวาดถ้าเราทำงานสิ่งใดแล้วเราไม่รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งใดสิ่งนั้น ขณะนั้นเราเป็นความคิดอื่น เรากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ไม่อยู่ในปัจจุบัน หมั่นเพียรทำแบบนี้ขณะที่อยู่นิ่งๆเราก็กลับมาดูที่กรรมฐานของเราระลึก คำว่าพุทโธในใจหรือรู้ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกของตัวเองตลอดเวลาทำแบบนี้สติเราจะแก่กล้าขึ้นมาเพราะมีจุดสังเกตเหมือนมีหลักใจไว้สิ่งหนึ่งให้เราคอยสังเกตขณะใดเราไม่ได้ท่องคำว่าพุทโธขณะใดเราไม่รู้ลมหายใจเข้าออกหรือเราไม่รู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวขณะนั้นเป็นความคิดแล้วปรากฏเป็นความคิดขึ้นมาเราจะได้รู้เท่าทันความคิดเรารวดเร็วการปล่อยรู้เฉยๆไม่กำหนดอะไรเลยรอให้ความคิดเกิดขึ้นมาแล้วคอยสังเกตคนที่สติอ่อนตามไม่ทันหรอก นะยกเว้นคนที่เขามีสมาธิที่เขาฝึกหัดมาดีแล้วก็ทำได้แต่โดยทั่วๆไปส่วนมากแล้วตามไม่ทัน นะพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่เราวัดป่า หลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นปู่สิมหลวงปู่คำมีเราทุกๆองค์ทุกๆท่าน ท่านให้ฝึกกรรมฐานทุกคน นะให้จิตมีความตั้งมั่นขึ้นมามีกรรมฐานพุทโธกรรมฐานลมหายใจอานาปานสติตลอด ให้จิตเกิดความตั้งมั่นขึ้นมา ไม่มีใครสอนให้รู้เฉยๆเพราะรู้ว่าแต่ละคนสติยังอ่อนมาก นะเราฝึกหัดประพฤติปฏิบัติตามพ่อแม่ครูอาจารย์ตามพระพุทธเจ้านะมีสติมีสมาธิ ให้เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาใจก็เกิดความร่มเย็นสติที่รู้เท่าทันความคิดบ่อยๆกระชั้นความคิดความคิดก็สั้นลงไม่ปรุงแต่งไปเหมือนแต่ก่อนที่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติ ความคิดปรากฏสติจับความคิดนั่นก็ดับไปกระชั้นความคิดไปสติกระชั้นตามหลังความคิดไปอย่างใกล้ ก่อนหน้านั้นปรุงแต่งหลายเรื่องเราไม่รู้แต่เมื่อมีสติแล้วปรุงแต่งขณะใดเมื่อปรุงแต่งมาสติรับทราบความคิดนั่นก็ดับไปกระชั้นความคิดเกิดเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อสติแก่กล้าเกิดเป็นความสงบร่มเย็นขึ้นมาพอสติติดตามติดแนบความคิดไปไม่มีความคิดอื่นแทรกขึ้นมา ระยะแรกก็มีแต่เรากับกรรมฐานมีจิตสติที่ระลึกคำว่าพุทโธ หรือมีสติที่ระลึกรู้ลมหายใจเพียงเท่านั้นเป็นอารมณ์อันเดียว เลยต่อนั้นไป เมื่อมีความตั้งมั่นมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานนานขึ้นจิตก็ค่อยปล่อยวาง แม้แต่กรรมฐานนั้นเราก็ระลึกไม่ได้เมื่อจิตปล่อยวางพุทโธก็พูดไม่ได้ เหมือนเราลืมหายไปเลยพุทโธแต่เราก็มีความรู้ตัวอยู่ หรือบางคนบางท่านพุทโธดับไปกับปากเราจะพยายามพูดคำคำนี้พูดไม่ได้เลย คนที่ดูลมหายใจก็เช่นเดียวกัน ลมหายใจค่อยๆแผ่วลงแผ่วลงเบาเบาจนถึงขณะหนึ่งลมหายใจดับไปจากความรู้สึก เราไม่รู้เราเหมือนเรานั่งโดยไม่ต้องหายใจแต่เราก็อยู่ได้ นะขณะลมหายกายก็หายไปด้วยเราก็ไม่รู้ว่ากายเราไปอยู่ที่ไหนแต่มีความรู้สึกอยู่มีความรู้อยู่ในความว่างอยู่ รู้สึกรู้เด่นขึ้นมาในความว่างนั้นนี่เรียกว่าจิตสงบเริ่มเป็นสมาธิจิตปล่อยวางกรรมฐานปล่อยวาง ความรู้สึกทางร่างกายเป็นรู้สึกที่จิตอย่างเดียวมีแต่คำว่าสักแต่ว่ารู้ขึ้นมา มีอาการสักแต่ว่ารู้ขึ้นมาในจิตทุกสิ่งทุกอย่างว่างหมดนี่คืออำนาจนี่คือ ผลแห่งสมาธิ จิตที่ตั้งมั่นขึ้นมาเราก็ปล่อยให้อยู่ในสภาวะนั้นนานแสนนานจนจิตคลายตัวออกมาเราก็จะเริ่มรู้สึกมีกายนั่งอยู่ เริ่มลมหายใจปรากฏขึ้นมาหากเราต้องการเข้าสมาธิอีกเราก็ดูลมหายใจต่อไปเดี๋ยวก็เข้าไปสู่จุดเดิมนี่เรียกว่าทำให้เกิดวสีความชำนาญในสมาธิ แต่ในคนที่มีความตั้งมั่นบ่อยๆจิตผู้รู้เด่นขึ้นมาจิตที่ความว่างเกิดขึ้นมามีความรู้เรียกว่ามีจิตผู้รู้เด่นขึ้นมาเราก็ทรงตัวอยู่ที่ผู้รู้นี้ ถอนออกจากสมาธินี้แล้วผู้รู้นี่ก็ยังรู้เด่นอยู่ เราเข้าใจ ขณะที่จิตถอนออกมาจิตผู้รู้แยกออกมาเราจะเห็นกายได้เห็นกายแยกเป็นส่วนหนึ่งผู้รู้ก็คือส่วนหนึ่งอาการความสุขความทุกข์ก็ส่วนหนึ่งความจำได้หมายรู้อารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งก็เป็นส่วนหนึ่งจิตผู้รู้ก็เป็นส่วนหนึ่งต่างคนต่างแยกออกไปนี่เรียกว่ารายการแยกรูปแยกนามเป็นเบื้องต้นทางเดินแห่งวิปัสสนาเพื่อเห็นความเป็นจริง จิตที่มีสมาธินี่เป็นจิตที่คุณมีคุณค่ามีความเหมาะควรในการเดินปัญญาต่อเพราะสามารถแยกธาตุแยกขันธ์ได้เรานำจิตที่มีสมาธินี้ไปค้นคว้าต่อไปสังเกตรูปนามกายใจตัวเองต่อเราก็จะเห็นความคิด นึกปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเกิดดับดับ ความสุขก็สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป มีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับความคิดนึกปรุงแต่งก็เช่นเดียวกันมีแต่เกิดเกิดดับดับ นะร่างกายเราก็เป็นส่วนหนึ่งแยกไปความคิดนึกปรุงแต่งก็เป็นส่วนหนึ่งปรุงออกมาจิตผู้รู้ก็รับทราบอยู่ปรุงแล้วก็ดับปรุงแล้วก็ดับไม่มีสาระอะไร เราเข้าไปตามความคิดนั่นเราจะเข้าใจ สิ่งที่เราวุ่นวายมาตลอดชีวิต ตลอดอายุขัยก็ความหลงความคิดนี่แหละหลงความคิดและความคิดแบบหลงหลงด้วยหลงไม่รู้ความจริงก็เป็นความคิดแบบอวิชชาหลงพาเราไปหลงยึดมั่นถือมั่นหลงทะยานอยากวุ่นวายไปนี่คือต้นเหตุแห่งความทุกข์ นะความอยากของจิตใจความเพลิดเพลินความอยากความยึดนี่แหละคือต้นเหตุแห่งความทุกข์เราเห็นความเป็นจริง หรือรู้ว่าจิตตัวเองหลงมาตลอดเวลาหลงไปยึดมั่นถือมั่นก่อเหตุเผาจิตเผาใจตัวเอง ก็เลยเกิดการปล่อยวาง พอสิ่งที่เราไปหลงยึดมั่นถือมั่นก็เปลี่ยนแปลงล้วนตกอยู่ในอำนาจแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตา เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและบังคับบัญชาไม่ได้ จิตเห็นความเป็นจริงจิตจะปล่อยวางขณะหนึ่ง ก็ไปสู่สมาธิใหม่ ค้นคว้าแบบนี้ตลอดเวลานี้เรียกว่าเดินมรรค ให้มีทั้งสติ มีทั้งสมาธิ มีปัญญาเห็นความเป็นจริงของรูปนามกายใจของตัวเองแล้วเกิดการปล่อยวาง นี่เป็นการเดินมรรคที่ถูกต้อง เดินไปจนขณะหนึ่งที่จิตเขามรรคสมังคี สติสมาธิปัญญาที่รวมตัวกัน เข้าไปเห็นความเป็นจริงแล้วจิตเกิดการปล่อยวางด้วยจิตตัวเอง นั่นก็เรียกว่าเข้าสู่ กระแสของพระอริยเจ้า เพราะความคิดทิฏฐิความเห็นเราจะพลิกไปทันทีเราเข้าใจความเป็นจริง ว่ารูปนามกายใจนี้ไม่ใช่เรา ขันธ์ก็เป็นขันธ์ตามสภาพของเขา รูปก็เป็นรูปกาย ใจก็เป็นใจ เวทนาก็เป็นเวทนา จิตเป็นจิต ต่างคนต่างจริง ต่างคนต่างอยู่เป็นอิสระของตัวเอง จิตมันจะพลิกออกไปลักษณะแบบนั้น ให้เข้าใจความเป็นจริง เราเป็นผู้ที่มีบุญวาสนา เป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ มีการให้ทานผิดปกติ เราเป็นผู้ที่มีศีลห้าเป็นปกตินะหมั่นเพียรเจริญจิตตภาวนา สติสมาธิปัญญา ให้มีความแก่กล้าขึ้นมา จะได้มีภูมิธรรม จะได้เข้าใจความเป็นจริงของรูปนามกายใจนี้ มีความเจริญในทางธรรมกันขึ้นไป ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ